ลืมบอกถ้าเรากดเบาๆเนี่ยมันจะมีแต่ลมออก คือไม่ต้องกดเต็มมือ เขาเรียกว่าคลิกแรกเนี่ยกดเบาๆมีแต่ลมออกถ้าเรากดเต็มสีออก
อืมลงไปตรงนี้
เดี๋ยวเราจะลองพ่นล่ามเป็นตัวอย่าง
ใช่ก็น่าจะได้
อันนี้กดเบาๆเป่าลม ครับนอก แตะเบาๆนะแตะเบาๆดูลองแตะดิ ลงพื้นอย่างนี้ลองแตะเบาๆ เบาๆค้างไว้ ไม่มีถ้าเรากดเต็มสีก็จะออก วีลองดู คนใส่จูนนะ
กดเลยสีออก ให้สีออก
ถ้าเรากดเต็มถ้ากดเบาๆ กดเอาเฉพาะลมนิดเดียว
เสร็จ
เนี่ยถูก ลมละ